สวัสดีทุกๆคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้นะครับ วันนี้นะครับผมก็มีเทคนิคดีๆนะครับ มาแนะนำอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนเทคนิคการทำเส้นประนะครับ ข้างตัวรูปคนนะครับ วิธีการทำนะครับให้เรานะครับไป Import รูปเข้ามาก่อนนะครับ เมื่อเรา Import เข้ามาแล้วนะครับ ให้เราทำแบบนี้นะครับ ไปใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Pen Tool นะครับในการวาดนะครับ วิธีการวาดนะครับ เราพยายามให้ซูมเข้าไปก่อน วิธีการซูมนะครับ กด Ctrl Alternate นะครับ แล้วก็หมุน scroll เมาส์นะครับ ที่อยู่ในเมาส์นะครับ แต่ถ้าใครไม่มี scroll เมาส์นะครับ ก็กด Ctrl นะครับ ลบบวกแบบนี้ได้นะครับ Ctrl ลบกับบวกนะครับ ซึ่ง Ctrl ลบกับบวกนะครับ จะอยู่ในตรงคอไข่กับชอช้างนะครับ อ่า โอเคนะครับ เมื่อผมซูมเข้าไปแล้วนะครับ อ่า เมื่อได้ เมื่อผมได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วนะครับ ผมก็จะทำการนะครับ ติ๊กนะครับ แบบนี้ วิธีการติ๊กนะครับ อย่าให้ใกล้กับคนมากเกินไปนะครับ เพราะว่าเส้นเวลาเราขยายนะครับ มันจะไปทับแบบคนได้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปที่สโตรกนะครับ ผมจะเลือกเป็นสีขาวนะครับ จากนั้นตรงนี้นะครับ ให้เราปรับนะครับ ให้มันมีรูปร่างที่แบบว่าให้เห็นเส้นนะครับ ยิ่งลากเยอะนะครับ เส้นมันก็เยอะ ถ้าเราลากพอประมาณนะครับ เราก็จะได้เส้นที่มันสวยงามนะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่า จากนั้นนะครับ ก็ไปติ๊กที่ช่องตรงนี้นะครับ เลือกเป็นเส้นประนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็จะได้รูป เราก็จะได้รูปที่เป็นเส้นประแบบนี้ออกมานะครับ อ่า ทีนี้นะครับ ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนสีนะครับ ให้เรานะครับมาที่ layer ของ shape หนึ่งตรงนี้นะครับ double click ครับ แล้วก็เลือกตรงช่องที่ชื่อว่า overlay นะครับ อ่า ตรงช่องที่ชื่อว่า color overlay นะครับ แล้วก็เลือกสีตามใจชอบเลยครับก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีเทคนิคเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการนำไปประยุกต์ใช้นะครับ ก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ